Watmai ทุกคนต่างร่วมใจพร้อมเราไปดังใจปรารถนา ด้วยที่ทำประจำตนเราทุกคนร่วมพัฒนาศาสนาด้วยวาจาของเรา
เอาขอเสียงปรบมือเลย
เอาเด็กๆ
เฮ้ย